สวัสดีเช้าวันที่ สามนะคะ สำหรับวันนี้ก็คือคง
ตุกกิ
หมดวันแล้วใช่ไหมกับการเที่ยว
ตุกกิ
นี่คือบรรยากาศตอนที่เรากำลังจะ เดินไปนั่งรถ รถบัสเพื่อที่จะไปเอ่อ หงหอมขวัญหยำ อ่านดิ
พุงหมพุงหมควันยำ
เทมเปิล เราจะไปทำบุญวันเกิดกัน
แม่ happy birthday
ทีนี้คิดอยู่ว่าเราจะนั่งคันนี้หรือเปล่าไม่ใช่เรานั่งคันไหนเรานั่งคันไหนคะ
แปดเอ ไอ ในรถมาได้มาไหม
อยู่ไหมอยู่
ไม่อยู่จ้า
นี่คือเซตของเรา นี่ก็จะเป็นคำอวยพรที่เราขอแม่ของแม่ก็จะยาวหน่อย ขอพี่มันประมาณสองหน้าพี่มันเขียนกี่หน้านะพี่มันเขียนสองหน้าใช่ไหม เราทำยังไงนะหันหน้าไปฝั่งไหน
หันหน้าไปหาประตู
ประตูนี่เหรอ
อ่า
เราต้องไหว้ธูปเทียนก่อนอันนี้มัดไว้ในการ
อืม
ธูปเทียนแยกไว้โอเค
เอายางมัดปากนะ
โอเคเดี๋ยวเราทำก่อนแป๊บนึงไม่มีมือ <laughs> อันนี้อยู่บนรถ Uber เราทำการเดินทางเราจะเงียบบนรถ
หนึ่งชั่วโมงเหรอ
ไม่ถึงหรอกหนึ่งชั่วโมง โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางก่อนโอ้ น้อง น้องน้อง
เขาลูกเหรอ
น้องน้องใช่ตัวเล็ก
ลูกมังกรนะ ฮัลโหล
ไอ้ยาเต็งจับเลย <laughs> จับก้น <laughs> นี่ก็คือ <laughs> ทางไปสักการะโดยการขึ้นบันไดเลื่อน
เธอขอแอลกอฮอล์พี่ดิ
ว้า
นักสัตว์เลย
ไปลูก
รูปนักสัตว์
อ๋อเรารูปนักสัตว์ของเราไหม รูปรูปรูปปีงูเล็กนี่ปีงูอยากอยากจับลิ้นยัง จะขอตัวไปสักการะก่อนนะฮะฮิฮิตอนนี้เราไปไหนคะ ตอนนี้เราไปไหนคะ
ไปหาของกินจ้า
ไปหาของกินจ้า เดี๋ยวเราไปกินข้าว โอ้ สว่างจ้า หึ กางเกงอะ ข้าวราดแกง นี่ข้าวราดแกงสำหรับคน Hong Kong ด้วยนะครับน่ากินจัง นี่จะเป็นซูชิแซลมอน รวมร้านอร่อยเวอร์ <laughs> นี่เราเข้าไปในซอกร้านอาหารของเราแล้วนะครับ
A few moments later.
ตอนนี้
ตุกปุกกิ
สำหรับวันนี้ก็คือคง
ตุกปุกกิตุก
หมดวันแล้วใช่ไหมกับการเที่ยวอันนี้กำลังเครียดการพูดคำว่าตุกบุกี
ตุกปุกกิ ตุก
ตุกบุกี
แล้วจาจังเมียนอ่ะ
จะจังมี
ทำไมเธอเรียกว่าอันนี้อันนี้หางปลา ทำไมเธอเรียกว่านี่หางปลา
มันหางปลาปะ มันหางปลาทูอ่ะเอ้าเหมือนหางปลาทูป่ะทุกคนดูดิเอาเหมือนหางปลาทูป่ะหมดวันก็น่าจะแค่นี้ครับ หลังจากนี้ขอรีแลกซ์ ก่อน yeah bye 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 bye
บายบาย ดึง
วันนี้วันที่สี่ เราไม่ได้ทาโรลออน อยู่ๆก็พูดกับกล้องแต่เราจะไป ดิสนีย์แลนด์ไปดูพี่ม่อนกรีดกุ๊กกาดกุ๊กกาดดูไปเท่านั้นแหละพี่ม่อนไม่เล่นแม่ฉันสดใสอยู่คนเดียวเนี่ยเดซี่ตื่นหรือยังนี่เดซี่ตื่นหรือยัง เดซี่ตัวจริงนะพี่นุ เดี๋ยวเราระหว่างเดินทางนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายวิวข้างทางไปด้วย
ว่ารู้ว่าเหลือ
ไปกันเลย ตอนนี้เราก็ถึงดิสนีย์แลนด์แล้วแต่เรายังไม่ได้เข้าไปข้างใน ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นหรือเปล่าตื่นเต้นไหม เดี๋ยวเราไปถ่ายบรรยากาศด้านในกันดีกว่าเพราะว่าเรานี้กำลังจะรบฉัน รีวิววันนี้ คุณจะเล่นเครื่องเล่นไหมคะ
Nope.
ตอนนี้เราเข้ามาในปราสาท Frozen แล้วนะคะกำลังจะไปเล่นเครื่องเล่น มาเช้าก็รอประมาณเก้านาทีครึ่งค่ะเพราะว่าเรามาเล่นเครื่องนี้เครื่องแรกเลยถามความรู้สึกนะคะรู้สึกยังไงคะ
อยากเล่นสุด
อะไรนะ
ตื่นเต้นรู้สวยมาก
ก็จะส่งเรื่องอะไรเนี่ย อยากเล่นสุด
ๆมาแล้วแม่เริ่มวันด้วย Frozen ก็เรามันเจ้าหญิงอยู่แล้วเนาะจะบอกว่าดีมากทุกคนแสงสีเสียงตัวละครแต่ละตัวคือจึ้งมากเหมือนกับฉันว้าไปอยู่ในเรื่องเลยอะและคือปราสาทคือเวอร์วังอลังการปุ้งมากนี่อยากเป็น โอลาฟเลยอะ
มดพี่บอกแล้วพี่หลับตา
หน้า หน้าฉันแย่ พี่ว่าโนกับนิ้งสนุกมาก ไป ค่ะคนมานั่งเป็นเพื่อน เป็นไงบ้างคะรู้สึก
พร้อมมาก
เดี๋ยวอย่าดึงของกูสิ กูนั่งไงเนี่ย
เราจะไปเลย อ้ายเริ่มเลยเหรอ กลัว คือเน้นๆนะแต่ว่า ฟังแน่
Sven, can you get our friends to the top of the hill? You're making it a perfect summer snow day!
ไปแล้ว Go ไป
น่ารัก
เอาไปแล้ว
น่ารัก
希望大家嘅雪嶺之旅玩得開心，下次再見。
ไวมาก
อ้าว
หนึ่งคะแนน ยังไม่ทันได้กรีด อะไร
ยังไม่ทันได้กินเลย ฮะ แบบ นี่เราจะมาลองโดดร่มที่ขึ้นไปบนยอดยอดแล้วก็ปล่อยลงมายอดแล้วก็ปล่อยลงมาเป็นลมดู ดูว่าน้องนิ้งจะทนไหวได้ขนาดไหนเราจะถ่ายมุมนี้ไว้นะเดี๋ยว เราจะถ่ายมุมนี้ไว้นะทุกคนรอดูได้เลยเดี๋ยวเราจะถ่ายมุมนี้เออเออลง โอ้ ว้าย ตอนนี้เราเข้ามาเล่น Ant-Man ก่อนนะคะ เครื่องเล่นก็จะให้เราหยิบปืนออกมาจากข้างหน้านะคะที่เป็นสีน้ำเงินสีแดงอุ้ยตื่นเต้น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 ปืน นี่ปืนของเรา
Here we go.
You're the last one. Complete the mission.
โอ้แสนห้าแสนหกครับ
突击仪重新启动，大家坐好，战车即将开始前进。
พี่ปูสามแสนเลย ตายห่า
สองแสนแปด
พี่มอนสองแสนแปดพี่ปืนพี่แม่สามสามแสนงงมากคนบ้าเลยเป็นไงบ้าง Ant-Man
ก็หวานมาก
ก็คือไม่ได้ดูเนื้อเรื่องเลยก็คือยิงอย่างเดียว ถ้าทุกคนเห็นคลิปก็คือจะเล่นยิงอย่างเดียวเลยแข่งกันว่าใครชนะ ตอนนี้เวลา สองทุ่มยี่สิบแปดนะคะอีกสองนาทีก็จะจุดพลุแล้วนะคะ บน ปราสาทดิสนีย์นี้ เดี๋ยวเราจะมา อัดให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้แบตเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ละ
แบตเม็ด
แบตเม็ดแล้วนี่ไตเม็ด บ๊ายบาย
อุ้ยมาแล้วแม่แม่ สวยมากทุกคนบอกเลย นี่แหละไฮไลท์ของดิสนีย์แลนด์ Hong Kong สุดๆพลุคืออลังการมาก สวยมากทุกคน ดูแล้วฉันอยากบินเลยอะอยากเหาะไปเลย ไปเล่นกลางสายน้ำและพลุคือ สานฝันการเป็นเจ้าหญิงมาก เพราะเรามันคนสวยเนาะ อยากแต่งหญิงเว้ย
สวัสดีค่ะวันนี้วันที่เราต้องกลับไป ไทยแล้ว คิดถึงอาหารไทยคิดถึงส้มตำคิดถึงทุกอย่างที่นู่นวันนี้เราได้กลับไทยแล้วนะคะ แบบว่า สิ้นสุดการเดินทางแค่นี้ แล้วก็แค่นี้แหละ บ๊ายบาย ไว้เจอกันทริปหน้าครับผม
อาการมันเริ่มมาเลิ่กลั่ก